เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda City ครับ ปี ศูนย์สาม เครื่องดีเกียร์ดี สีสันเงาฉ่ำเลยนะครับ ไปขับเที่ยวครับเดินทางได้สบาย บอดี้ก็สวยครับ ยางอะไหล่มีให้ตัวอ่างเดิมๆรอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบ สีสันเดิมบางทั้งคัน เครื่องเกียร์ดี สภาพดีนะครับ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ราคาหลักหมื่นครับ พร้อมใช้ได้เลย ห้องเครื่องสวยครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก ซอกมุมเดิมๆเลยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับก็ไปดูทดลองขับกันก่อน สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่เชียงคาน อำเภอเชียงคานนะครับ ภายในก็ยังสวยครับ แผงประตูสวยงามไม่แตกหัก แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรู วี ไอ พี เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหลังพับได้นะครับรุ่นนี้ ห้องโดยสารสะอาดครับ ปี สองพันสาม หกหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปใช้งานกันได้เลย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ